ดูครับทัวร์มาอีกแล้วครับนู่น ทัวร์มาเสียงนำหน้าเลยอย่างใหญ่โต ทัวร์กับมาหับคนแล้วครับ ทัวร์รถทัวร์ใหญ่ โน่นไป เยอะมาก นี่ครับ อันนี้คือที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ นี่ ดูเอาเหมือนงานบุญตลอด ไม่รู้จะพูดยังไงอะครับ คือมันไม่มีคำจะพูดไม่มีคำบรรยาย ครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไงครับแต่ว่าถ้าได้มาอยู่บรรยากาศแบบนี้แล้ว ความรู้สึกมันก็ มันบอกใครไม่ถูกครับต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง คนเยอะมากๆครับ คึกคักคึกคัก ตามไปดูทัวร์ลงครับที่ตลาดบ้านลุงพลเนี่ยครับ ตลาดน้อยไม่น้อยแล้วนะครับนี่ ต่อไปเป็นตลาดมหึมา ไม่ใช่ตลาดน้อยแล้ว คำว่าตลาดน้อยบ้านลุงพลนี่ ต่อไปนี่ก็ จะใช้ไม่ได้แล้วมั้งครับเพราะว่ามันเยอะมากๆคนเยอะมากเลยดูเอาครับ มีรถบัสรถทัวร์คนมาเต็ม นี่คือบรรยากาศ หน้าบ้านลุงพลนะครับ เยอะจริงๆวันนี้ พ่อค้าแม่ค้าก็คึกคักมาก สองสาว ป้าถอนป้ารองแต่งตัวสวย ถ้าจะไปไหน
ไปทำบุญค่ะ วัดไหนยายลอง
จะไปทำบุญ
ค่ะ กินอะไรนะคะเด้อน้ำกินข้าวค่ะ
สวัสดีครับป้าถอนสวยจังเลยครับวันนี้เตรียมตัวไปทำบุญ
จะไปทำบุญ เต็มที่เลยนะ
เต็มยศเลย สวยมากๆครับ
ลืมชื่อทั้งหมดเลย
ลืมชื่อวัดแล้ววัดอะไรนะ วัดที่จะไปจำได้ไหม
หนูก็ไม่ได้จำเพราะว่าเขาไม่ได้เขียนใส่ถังไง
รู้แต่ว่าคำชะอี
คนเขาก็ว่า
สีอื่นบ่เอา
ไปสะพานข้ามแม่น้ำโขงอยู่มุกนะก็อยู่นครพนมน่ะบ้านเมียพี่
อ๋อเพิ่นบอกว่ามันหลายวัดเนาะ
บันนี้คนนึงก็บอกว่าไปคำชะอีโอ๊ยมันมีคนเตรียมตัวขึ้นรถไป
วันนี้น่าจะไปคำชะอี
ชันมะนาวใบเตยแตงโมแครอทธรรมชาติข้าวบ้อง เขาไม่ได้เอาซีเชอร์